ครับผมสวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับนิสสันแอตลาส ครับลูกค้า มาบอกว่า ไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้า นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าไม่ติด นะครับบอกว่า เอาคันนี้ไปพ่วงแบต คันอื่น นะครับเมื่อก่อนก็ใช้ได้ปกตินะครับพอไปพ่วงแบตนะครับหายหมดเลย นะครับ แต่ไฟหน้าปัดยังขึ้นอยู่ นะครับ สตาร์ทติดปกตินะครับไฟหน้าปัดขึ้น นะครับ แต่ไฟเลี้ยว นะครับไฟเลี้ยวไฟหน้าไม่ติดนะครับไฟฉุกเฉินก็ไม่ติด นะครับแบบนี้ นะครับสาเหตุนี้ก็คือ เอาคันนี้นะครับเอาเอาคันนี้ไปพ่วงแบต ก็สันนิษฐานว่าน่าจะ พ่วงผิดขั้วนะครับ อาจจะทำให้ฟิวส์นะครับให้ รีเลย์นะครับเสียหาย ครับเดี๋ยวเราจะมาดูก่อน นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นภาษาน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น นะครับก็เช็คดูนะครับ แต่เรามาเช็คดูอีกทีที่หนึ่ง นะครับตัวนี้ฟิวส์ สี่สิบห้า เอ็ม ครับเมื่อกี้เราก็เช็คดูแล้วนะครับ ขาด นะครับตัวนี้ ตัว สี่สิบห้า เอ็ม นะครับถ้าพ่วงแบตนะครับถ้าพ่วง ผิดขั้วนะครับฟิวส์ขาดแน่นอน นะครับ อาการนี้ นะครับต้องเช็คดูดีๆนะครับก่อนเปลี่ยน อ่าก่อนจะพ่วงแบตนะครับขั้วบวกขั้วลบ นะครับดีนะครับหม้อแบตไม่เป็นอะไรนะครับถ้าเจอแบตเสื่อมๆนะครับหม้อแบต แตกใส่หน้านะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเปลี่ยนตัวนี้ดูนะครับว่า เปลี่ยนแล้วนะครับว่าไฟจะมาไหมเหมือนเดิมไหมแล้วถ้าเปลี่ยนแล้วถ้ายังไม่ไฟไม่ไฟหน้าไม่ติดไฟเลี้ยวไม่ติดเนี่ยจะต้องไล่ตัวไหนโอเคครับเดี๋ยวขอไปเอาอะไรก่อน นี่นะครับพอแกะเปิดฝา นะครับเปิดฝามาให้ดู นะครับนี่นะฝา นะครับ ฟิวขาด นะครับฟิวของของนิสสันนะครับก็มีไม่กี่ที่นะครับก็จะอยู่คอนโซลหน้านะครับแล้วก็อยู่ใต้เบาะ นะครับแล้วก็บางรุ่นนะครับจะอยู่ช่วงตรงนี้ หลังล้อหลังซ้ายเอ้ยหลังล้อหน้าซ้าย นะครับ โอเคครับเดี๋ยว เอาตัวอย่างไปเบิกอะไรก่อน โอเคครับก็ ใส่ฟิวส์เรียบร้อยนะครับ สี่สิบห้า เอ็ม ตัวนี้ นะครับแล้วดูไฟหน้าปัด นะครับ ไฟหน้าปัดติดแล้วเดี๋ยวเราเปิดไฟหน้านะครับ โอเค ไฟหน้าไฟหรี่ติด นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูไฟเลี้ยว โอเค ครับเป็นที่ฟิวส์นะครับฟิวส์สี่สิบห้าแอมป์ ครับนี่นะครับเวลาพ่วงแบต นะครับ เวลาพ่วงแบตขั้วบวกขั้วลบ นะครับต้องดูให้ดี นะครับว่าอันไหนเป็นขั้วบวกอันไหนเป็นขั้วลบนะครับถ้าจำผิดขั้วเนี่ยนะครับฟิวส์ขาดนะครับแล้วก็ระบบไฟก็ไม่ทำงาน ครับผม คลิปนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะครับก็มาให้ดูนะครับความเสียหายเกี่ยวกับระบบไฟรถยนต์ นะครับก็ไม่ได้ลงคลิปตั้งนานนะครับเพราะว่า ช่วงเมื่อกี้นะครับก็ติดโควิด นะครับแล้วก็ติดช่วงสงกรานต์ด้วย นะครับก็เลยยังไม่ได้ทำคลิปนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับ